ประชาสัมพันธ์ บอกให้กับบรรดาพี่น้อง รถที่จอดอยู่หน้ากุฏินะจอดอยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อ 4-5 คันด้วยกัน นะช่วยขยับ รถของท่านด้วย
ว่าสิเอาอันนั้นอยู่
ให้บริการ ท่านคุ้นเคยกันดี10 กว่าปีที่ให้บริการกันมา
กรุงเทพมหานคร รถโตโยต้า
มันหอมจริงๆและอร่อยจริงๆตัวใหญ่ๆขายไม่แพงค่ะ นี่เราชั่งน้ำหนักมาตัวเท่าๆกันเลยนะคะ สองเท้าก้าวเข้ามาค่ะมาอิ่มอร่อยกับนกกระทาย่างไฮโซค่ะ ณัฐพลนกกระทาไฮโซอยู่ตรงนี้แล้วนะคะพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดๆน้ำจิ้มแจ่วสามรส และก็ยังมี
พระประจำวันเกิดของท่านเนี่ยไปเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิด นะไปตักบาตรพระประจำวันเกิดของท่าน นะมีตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์นะมีครบเลย นะครับแล้วสำหรับท่านที่เกิดวันพุธเนี่ยท่านต้องจำนิดหนึ่งนะว่าท่านที่เกิดพุธกลางวันหรือว่าพุธกลางคืน